โอ้โห
นี่ไง special
ใส่ลงไปหมดเลย
พรีเมียม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อน
ครับ เปิดไฟเลยเปิดไฟเปิดไฟเอาเปิดแล้วนี่
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อน อันนี้คืออะไร
มันคือ
อันนี้คือ
มาม่า
special ต๊อกบกกีพรีเมียม มันเป็นต๊อกบกกีพ่ออย่าไปคิดว่ามันเป็นมาม่า
นี่
มาม่าหมูสับ ไข่ต้ม
ไม่ใช่น้องน้องอย่าใส่น้องอย่าใส่นะ
ผักกะหล่ำ
ทำไมน้องกิน
ใช่ไหม
เผ็ดนะ
ได้ไง
มาม่า มาม่าหมูชิ้น ผักต้ม
มาม่า
กะหล่ำ แล้วก็เส้น
กับเส้น มีเส้นเพิ่มอีกด้วยนะ
อยากกินอย่างนี้ อยากกินอย่างนี้พ่อซื้อมาม่า <laughs> มาให้กินก็ได้
พ่ออย่ามาบูลลี่
หมูนี่ก็ไอ้
นี่แต่เส้นนี้เราไม่มีนะเส้นเล็ก
ฮะ
เส้นเล็กเราหาซื้อน้อยขนาดนี้ไม่ได้เส้นเล็กเขาขายใหญ่
ไหนเอาน้ำจิ้มมาดูหน่อย เอาน้ำจิ้มมาดู
น้ำจิ้มคือไฮไลท์
เอาลองดูเอาคุกคุกมันเยอะมากนะน้ำจิ้มเนี่ยกินนะหัวโล้นเลยนะเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าสั่งแยกมา เพราะว่ากลัวน้องถึงกินไม่ได้ก็เลยสั่งแยก
ฮะ
ลูกกินได้เออเทเลย
เทเลยไหม เอาคุกคุกก่อนคุกก่อนทั้งนั้น
เทแล้วแม่
คุกก่อนคุกก่อน
ก็นี่ไงแม่ดานี่คลุกให้ไง
เอาคุกเลยคุกเลย อ่าคุกเลยนั่นแหละเออ
เฮ้ยเป็นข้างในเป็นผงผง
ไหนลองตักให้ดูได้มันคืออะไร
มันเหมือนเป็นคล้ายๆ
มันคืออะไร
พริกแกงส้ม
แต่มันรสชาติเป็นยังไงไหนลองชิมดูดิ ลองชิมดูหน่อย
เอ้ยช้อนหนูมันมันหน้าตาคล้ายๆเอ็นอะไร
เอาลองชิมดู
อ้าวเหรอแม่เหรอ
ชิมดู
ก็มันคือซอสกิมจิ
รสชาติไง เค็ม
อืม
โอ
ฮะ
มันเหมือน้เอาไปคลุกกิมจิแต่ว่าอันนี้ดีกว่าเยอะเลย
เดี๋ยว
บอกไม่ถูก
ลองกิน
เป็นเครื่องปรุงมาม่าผสมอะไรสักอย่าง
อ้าวพ่อซดเลย มันคล้ายๆเลือดเลยในกล้องพ่อ
แต่มันอร่อยดีนะ
ฮะอ่ะทางนั้นกินเลย
เฮ้ย
มันก็จะเผ็ดไปอ๋อไม่ราดน้ำซุปด้วยนะ
กินยังไง
ราดมาม่าทีนี้จะแค่มาม่ากรอบก็ไม่ได้แล้วเนี่ยพอก่อน
เทลงมาหมดเลยเทลงมาทีเดียวเลย
พอก่อนเดี๋ยวน้องเผ็ด
น้องไม่เผ็ดน้องกินได้
น้องเผ็ดแล้วน้ำชาเขียวแม่จะเบิด
อ้าวน้ำชาเขียวลูก
ของแม่
แม่ซื้อมาให้ลูก
แม่เราซื้อมากินด้วยกัน
เอาทิชชู่ออกก่อนเอาทิชชู่ออกก่อนเร็ว
เอาให้พ่อ
ทิชชู่ออกก่อน
ใช้มือป้า
น้ำร้อนหรือยัง
ร้อนแล้วแต่ยังไม่เดือด
อ้าวเหรออ่ะลองอ่ะ
เส้นต๊อกสุดแล้วกินได้อย่างนู้น
ตักหน่อย ต้องลองดูอ่ะแป๊บหนึง
พี่ไปเจ้าเขียน
ใหญ่มาก
พี่เอาสองอัน
มาม่า กินที่บ้านก็ได้
เฮ้ยพี่ขอไข่ ได้ ไข่ของโปรด
ครับ
พี่โจ้หนูขอไข่แล้ว เราไปหั่นไข่กัน
โอ้นี่ไงไข่
ครบแล้ว
หั่นไข่
ต๊อกป๊อกกิ ลองกินให้ดู
หั่นไข่ หั่นไข่
นี่นะเขาบอกว่าให้ใส่ เอาไว้เอาไว้เอาไว้แบบ
เฮ้ยไข่ต้ม
ข้นๆ
นี่ไข่ต้ม
อ้าว
ซอสมะเขือเทศใส่เกลือใส่ผงชูรส
พูดหน่อย
<laughs> ทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยววันหน้าเขาไม่ให้เราเข้าร้านแล้ว <laughs>
กลับไป
บ้าน
แล้ว
กิน
นอกไง
แล้วมากินประจำด้วยนะ
ก็บ้านนอกเข้ากรุงไง ก็เป็นคนสกลน่ะ บ้านนอกอ่ะอยู่แต่ไร่แต่นา
กินแต่มาม่าธรรมดานะ
ขาย ขายวัวซื้อรถแล้วมากินเนี่ย
ใครซื้อรถ
ขายวัวไปตั้งสามสิบตัว สามสิบตัว
ยิงหมูป่าไปห้าตัว
ได้เงินหลายล้านไปซื้อรถมาสองล้านเหลือเงินอยู่ประมาณแสนกว่าบาท เนี่ยมากินเลย
บวกเลขก็ผิด
มาม่า
ถูกมั้งเนี่ย
มีไข่ มีเต้าหู้
แล้วหนูชอบกินอันนี้
เต้าหู้ปลา และมีต๊อกป๊อกกิ จริงๆก็คือเส้นเส้นกลม
มันไม่ใช่เส้นกลมมันคือมันคือ
แป้ง
แป้งนั่นแหละแล้วเขาก็เอามาม้วนๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้
เออนั่นแหละ
เจ้าหนูจริงไหมเนี่ย
ฮะ
รู้จริงไหมเนี่ย
รู้ดิ ก็พ่อเป็นเจ้าของวัตถุดิบ
โหเหรอ นี่เชี่ยวชาญจริงเว้ย
จริง เดี๋ยวพ่อทำให้กินได้ที่ที่คอนโด พ่อจะใส่กุ้งอีก ใส่ปลาหมึกด้วย เท่กว่านี้เยอะ
แต่แต่อันนี้ถ้าเพิ่มปลาหมึกมันก็เพิ่มได้นะพ่อ
จริงเหรอ
แค่เราไม่เพิ่มเท่านั้น
อ๋อเหรอ
ระวังหกนะ ดู
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียก special ต๊อกบกกี
special ต๊อกบกกี
special อันนี้คือ special
ใช่ special พรีเมียม
อันนี้เป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อ
ไหน
special ต๊อกป๊อกกิ
ใช่ไหมเขาถึงเรียก special เป็นคนดัง
อ๋อต๊อกป๊อกกิต๊อกป๊อกกิต๊อกป๊อกกิที่น้องทิวชอบกินอ่ะนะ
ใช่
ทุกคนเขาก็ชอบกิน
พ่อไม่ชอบนี่ดู
น้องทิว
นี่ต้องกินอย่างนี้
เฮ้ยเส้นยังไม่สุกเลย
แล้วก็นี่
ฮะ
นี่ใช่ไหมเขากินอย่างนี้ใช่ไหม
มันชัดแบบ
นี่ใช่ไหม
โจ้ขนส้นเส้นต๊อกบกกีลูกหายไปหมดเลย
ต้มคุกแจ่มๆขนาดนี้เลย
อืม
โจ้ขนเส้นต๊อกบกกีหนูหายไปหมดเลย
คุกช่ำๆ
นี่เส้นต๊อกบก
น้องทิวพี่พี่ขอที่คีบได้ไหม
กีเส้นต๊อกบกกีพี่อันนี้สาม
พี่ทิว พี่ทิวเอาไหม
อุ้ยเหนียว
ฉ่ำมาก เป็นไง
น้ำแข็ง
อ้าว
โจ้ขนเส้นยังไม่สุก แม่นี่เนื้อใช่ไหม
หมู
ไม่ใช่ ผัก
เนื้อวัวหรือเนื้อหมู
ผัก
ไหนพ่อซูดอยากซูดอ่ะ อยากเห็นซูดอ่ะ ซูดแบบ
เมื่อกี้เส้นยังไม่สุก
แล้วตอนนี้สุกยังยัง
ก็จะสุก
ไม่ถึงนี่เลย
ซูด ซูด
ร้อน
ซูด
ซูนไม่ได้
อีก อีก
โอมากาเซ่
อีก
เป็นอะไร เนื้อในยังไม่สุก
ยำ
อู้ไข่ไข่เปื่อยมากเลย
ดูหลังจากที่เดือดแล้วตอนนี้กำลังเดือด
เดือดตึกตัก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 
ก็พอแล้ว
ไปจ้ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานกันต่อนะคะ
เสียดายไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
ทำไม
ไปที่
ที่รู้